สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับในช่วงนี้เนี่ยมีจำหน่ายมีขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ใกล้กับแหล่งของสถานศึกษาหรือแม้กระทั่งใจกลางเมืองในเขตของจังหวัดต่างๆก็มีมากนะครับวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการปฏิบัติการกวาดล้างจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ ในแผนปฏิบัติการที่เรียกว่าปฏิบัติการ ควันจางกลางกรุงเก่ากับปฏิบัติการดับควันที่ริมโขงรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามผมมาครับ ครับและขณะนี้ผมอยู่กับพันตำรวจเอกประทีปเจริญกันนะครับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองครับผมอยากจะทราบว่าโอ้ขณะนี้เนี่ยนโยบายของท่านรองเนี่ยกวาดล้างจับกุมอย่างเต็มที่เลยนะครับทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดผมดูแลจับทุกที่เลย
ครับ
นะครับอยากจะให้ท่านรองเนี่ย บอกกล่าวกับผู้ที่เขายังขายอยู่ว่าถ้าขายแล้วเนี่ยเขาจะเจออะไรบ้าง
ผมผมกลับเรียนก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นโยบายผมนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นนโยบายตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีท่านสั่งการมาเลยนะฮะท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัย
ครับ ครับ
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะท่านเป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ ครับ
ท่านได้รับทราบข้อมูลตรงนี้ตลอดเพราะว่าท่านเลขาธิการผมนะฮะท่านทัศน์ธนิติพันธ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็มีรับนโยบายมาแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็กำชับในการที่จะให้มีการเร่งบังคับใช้กฎหมายตรงนี้เพราะว่าพอออกมาเป็นกฎหมายมันก็ต้องมีการบังคับใช้มันก็มีตัวชี้วัดนะฮะ
ครับ ครับ
ผมเองก็ได้รับมอบหมายส่วนหนึ่งให้ทำมาทำหน้าที่ในการที่จะกำกับดูแลในส่วนนี้ ก็จะมีทีมงานของน้องๆโดยเฉพาะท่านเลิศศักดิ์นะฮะรักธรรมเนี่ยก็เป็นผอ.ที่ปฏิบัติการเป็นหลักนะฮะตรงนี้ผมเองก็จะ
ครับ ครับ
ให้แนวคิดให้นโยบายบางส่วนในการที่จะลงพื้นที่เพราะว่า ต้องเรียนว่าทุกวันนี้นะฮะการขายบุหรี่ฟ้าเนี่ย มีการขายในสถานศึกษาหรือใกล้สถานศึกษาเนี่ยไม่มีสถานศึกษานะฮะเพราะว่าเชื่อว่าในสถานศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะกำกับดูแลกันเคร่งครัดแต่ว่ารอบๆสถานศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยบางทีออกนอกรั้วซื้อได้เลยนะฮะเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยฮะเราเองเนี่ยก็มีนโยบายในการที่จะ
ครับ
จับกุมปราบปราม บุหรี่ฟ้าที่บริเวณที่ใกล้สถานศึกษาตอนนี้นะฮะเราโฟกัสตรงนั้นแต่ว่าจริงๆเราไปทั่วทุกทั่วทั้งประเทศนะครับนะฮะ ไปทั้งทั่วทั้งประเทศแล้วก็ท่านใดที่ฝ่าฝืนนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์หรือขายตามเปิดร้านนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ต้องเรียนว่าขอให้เลิกเถอะนะครับเพราะว่าทางสคบ เราร่วมมือกับหลายๆภาคส่วนนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยก็มีการประสานไปยังทางกรมศุลกากรนะครับไปยังกรมการปกครองนะฮะแล้วก็ เร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการไปหารือกับทางท่าน ผบตร ในประเด็นนี้เรื่องของการมาตรการในการป้องกันและปราบปรามนะครับถ้ามียังการฝ่าฝืนขายอยู่นะครับชัดเจนว่าท่านมีโอกาสถูกดำเนินคดีแล้วก็ ก็จะเสียประวัตินะครับเพราะว่าเรา ของเราเนี่ย ฝ่าฝืนเนี่ยไม่มีไม่สามารถปรับได้แล้วนะฮะต้องขึ้นศาลอย่างเดียวนะครับก็จะเสียประวัติแน่นอนแล้วก็คิดว่าถ้ามีการดำเนินคดีต่อไปเนี่ยผมว่าอาจจะมีมาตรการในการที่จะเราอาจจะเสนอแก้กฎหมายกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นไปได้อาจจะมีการยึดทรัพย์สินอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าเราเห็นว่าหลายท่านเนี่ยนะครับ ก็ค้าขาย บุหรี่ฟ้าค้าขายสินค้าประเภทนี้เนี่ยจนร่ำรวย
ครับ
นะฮะเพราะทุกวันนี้เนี่ยหลายท่านเลยนะฮะโอ้โหมีร้านค้าอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ลักษณะเป็นแฟรนไชส์เลยดังนั้นเขามียอดขายสูงมากนะฮะจากตัวเลขที่เราเราได้ลงพื้นที่แล้วปฏิบัติการเนี่ยนะครับทางคุณศักดิ์ปฏิบัติการเนี่ยบางร้านเนี่ยขายยอดวันละเป็นหมื่น
อืม
อ่าแล้วก็มีทั่วประเทศนะฮะ
ขายดีนะครับ
ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะใกล้สถานศึกษาตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของแฟรนไชส์เลยคือกึ่งแฟรนไชส์เพราะเขาใช้ชื่อเดียวกันทั่วประเทศไปที่จังหวัดไหนก็เจอ
ครับ ครับ
เนี่ยตรงนี้ผมว่าก็ฝากนะฮะฝากเถอะว่าอย่าขายเลยนะครับแล้วก็ฝากถึงทางพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนผู้ที่พบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้แล้วก็เราจะเก็บข้อมูลเป็นความลับนะครับเราไม่ท่านไม่เดือดร้อนแน่นอนนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะลงพื้นที่แล้วก็ปฏิบัติการทุกครั้งที่ที่มีโอกาสครับ
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิบัติการของการกวาดล้างจับกลุ่มบุหรี่ไฟฟ้าของคุณเลิศศักดิ์นะครับ หัวหน้าทีมที่นำชุดลงไปจับกลุ่มยังพื้นที่ต่างๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ และขณะนี้ผมก็อยู่กับคุณเลิศศักดิ์รักธรรมนะครับ ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงในเรื่องของการปฏิบัติการกวาดล้างจับกลุ่มในเขตของกรุงเทพและปริมณฑล
ครับผม
มาคราวนี้อย่างที่สคบบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าสคบนี่ที่ไหนขายบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศสคบจับหมด
ครับผม
นะครับ มาวันนี้ผมทราบมาว่าลงพื้นที่ต่างจังหวัดด้วย ก็จะให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าปฏิบัติการสองปฏิบัติการใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผมก็นำเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ในการปฏิบัติการของสคบเนี่ย ในปัจจุบันนะครับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับมันไปกระจายอยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับสาเหตุสำคัญประการหนึ่งเป้าหมายนะครับมุ่งเน้นไปที่เด็กและเยาวชนนะครับอย่างการเปิดปฏิบัติการกลางกรุงเก่าเนี่ย เราได้รับการร้องเรียนนะครับในระดับของจังหวัดนะครับต้องขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อ๋อ ผู้ว่าแจ้งเองเลย
ท่านก็ได้ประสานข้อมูล
ครับ
นะครับมาว่า ใน เมืองของอยุธยาเนี่ย ปรากฏว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยขายอยู่รายรอบเมือง
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อมาสูบได้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงท่านก็ประสานผ่านมาทางสำนักงานกำกับการผู้บริโภคนะครับศูนย์บริการพิเศษนะครับท่านเลขาก็เลยสั่งการว่าศูนย์บริการพิเศษจะต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้นะครับร่วมจังหวัด
ครับ ครับ
ในวันที่เราไปนะครับก็ปรากฏว่าเราไปลงพื้นที่เนี่ยในพื้นที่ขายของบุหรี่ฟ้าเนี่ยมันก็อยู่รอบเมืองจริงๆครับ แล้วก็เด็กสามารถเข้าไปซื้อได้เราก็ไปดำเนินการตรวจค้นนะครับที่ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับจำนวนสี่ร้านนะครับแล้วก็ของกลางเนี่ยเราได้มาหลายหมื่นชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับมูลค่านับล้านบาทนะครับสิ่งนี้ครับที่ที่สคบพยายามทำก็คือว่าในสิ่งที่เป็นเบาะแสของการคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราเนี่ยจะต้องบริการร่วมกันระหว่างจังหวัดอันนี้คือเหตุเกิดที่กรุงเก่าอย่างที่เราเปิดบริการอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่สคบเพิ่งล่าสุดนะครับซึ่งไปดำเนินการมาก็คือเราดับควันริมโขงทำไมเราใช้ชื่อบริการนี้เพราะเราขึ้นไปที่ภาคอีสาน
ครับ
นะครับเราเข้าไปดำเนินการที่จังหวัดหนองคายและอุดรธานีก็ต้องกราบเรียน ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหนองคายและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ท่านไว้วางใจและก็ประสานมาที่สคบนะครับให้เราไปดำเนินการดำเนินการกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ซึ่งในการที่เราลงพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่นั้นน่ะมันอยู่ในตัวจังหวัด นะครับอยู่ในตัวจังหวัดแล้วที่สำคัญอยู่ตรงข้ามห้าง
กลางใจกลางใจเมืองอีกแล้ว
กลางใจเมืองครับไม่มีใครที่จะไปดำเนินการจัดการเรื่องนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งทั้งที่จังหวัดหนองคายและที่จังหวัดอุดรธานีท่านก็ให้ความห่วงใยว่าเรื่องนี้มันจะเป็นการมอมเมาเยาวชนครับเวลาที่สบลงไปนะครับสองจังหวัดเนี่ยเราได้คนที่กระทำความผิดสิบห้าราย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมีร้านที่เราดำเนินการได้แปดร้านนะครับซึ่งแปดร้านนี้สคบก็ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับเราได้ของกลางไปหมื่นกว่าชิ้นนะครับแล้วก็มูลค่าของกลางทั้งสิ้นเนี่ยห้าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราสคบประสบผลสำเร็จก็คือว่าพี่น้องประชาชนครับในตัวจังหวัดของทั้งสองจังหวัดทั้งอุดรและหนองคายเนี่ยได้แจ้งมาที่สคบด้วยนะครับเป็นข้อมูลที่เราได้รับทราบมาเพราะฉะนั้นเวลาที่ลงปฏิบัติการก็ต้องบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับทางกอรมนของจังหวัดอุดรธานีก็เข้ามาร่วมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สคบคิดว่าเมื่อจังหวัดขยับนะครับการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับสินค้าอันตรายที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าก็น่าจะมีการลดลงนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นสิ่งที่สคบกับ ของมหาดไทยพูดง่ายๆว่าตอนนี้เรากำลังร่วมมือไปที่ กระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับว่าทางปลัดอำเภอก็ดีนะครับปลัดจังหวัดก็ดีซึ่งเขาเป็นพนักงานเจ้าที่ทางคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะครับซึ่งนโยบายของเราเนี่ยจะเชิญหน่วยงานมาร่วมพูดคุยด้วยเพื่อให้การปรับบุหรี่ไฟฟ้าเป็นไปอย่างสำเร็จผลครับ
ครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าท่านใดที่กำลังจะขายหรือขายอยู่เนี่ยนะครับ ท่านดูจากสคบแล้วเนี่ยทั่วประเทศสคบจับหมดสคบรอท่านอยู่นะครับถ้าท่านขายเมื่อไหร่สคบจะไปเยือนท่านถึงร้านเลยนะครับสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่อยากจะ ฝากหรือแจ้งข่าวมายังสคบจะแจ้งได้ทางไหนบ้างครับ
ครับก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าเจอพบการขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับทางสำนักงานการบริโภคเองนะครับก็มีเว็บไซต์ที่ท่านสามารถแจ้งได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งข้อมูลของท่านทางสำนักงานคณะกรรมการผู้บริโภคจะปกปิดเป็นความลับนะครับไม่มีการเผยแพร่นี่คือนโยบายของผู้บริหารของสคบนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเลิศศักดิ์มากนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะกับทางพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ